บ้าเอ้ย มันอะไรวะเนี่ย
I should grab my phone just in case something.
ฉัน ว่าฉัน หยิบโทรศัพท์ดีกว่าแล้วก็โทรหาตำรวจอะเชี่ยใครมาหาว้าวเชี่ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoligamer วันนี้ดูในเกม Stalker สาม Demo นะฮะ หรือว่าไอ้โรคจิตไล่ตาม เป็นเรื่องราวของผู้หญิงนะฮะ กับแฟนหนุ่มของเขาที่ต้องการที่จะเข้าร่วม carnival แห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่ง carnival แห่งนี้มันเหมือนกับเขาเรียกว่าไง เหมือนบ้านผีสิงนะฮะ เพื่อพิสูจน์รักแท้ แต่เหมือนกับว่าในบ้านผีสิงแห่งนี้นั้น มันมีตัวอะไรบางอย่างคอยจ้องเล่นงานพวกเขา เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go Stalker สาม Demo ไอ้โรคจิตไล่ตามว้าว เอาแล้วตัว เกมเปิดมา
Ugh, I really don't want to,
บ้าเอ้ย
but I have to finish my school essay now.
ฉัน ไม่อยากจะทำหรอกแต่ว่าฉันต้องเขียนเรียงความให้เสร็จก่อนที่เออโรงเรียนจะเปิดเทอมมานะ โอเค ตรงนี้คือเปิดไฟฮะ อืม ว้าวอันนี้ห้องเราเหรอเนี่ย เออ แต่ว่าสำรวจห้องเราก่อนดีกว่านะฮะ ตรงนี้มี รูปภาพเกี่ยวกับนักบินนะฮะ แสดงว่าตัวละครเราอาจจะ อยากเป็นนักบินอวกาศหรือเปล่า โอเค กระจกไม่สะท้อนตัวนะฮะ <laughs> อืม ตรงนี้มีโปสเตอร์ อวกาศเต็มเลย โอเค ชัดและผมคิดว่าตัวละครเรา น่าจะอยากเป็นนักบินอวกาศสักอย่างนะฮะ แล้วตรงนี้มีรูป ไม่ใช่รูป นี่มันหนังสือนี่นะ เกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองในอวกาศนะฮะ โอเค ต่อไปเราต้องไปที่ไหนเนี่ย เขียนหนังสือ แต่ว่าหนังสือเรามัน ไม่มีนะฮะ หรือว่าต้องออกไป หาหนังสือเขียนเหรอ โอเคฮะ เปิดไฟให้ทั่วๆก่อน อ่า อันนี้คือ ห้องนั่งเล่นนะฮะ โอ้ตกแต่งดูดีนะเนี่ย เออ ผมก็อยากจะมีแบบ บ้านของตัวเองแล้วก็ตกแต่งบ้านแบบสไตล์ที่ตัวเองชอบมั่งนะฮะ มีที่ดูดาวด้วยเหรอหูย โคตรชอบฮะ นี่มันหูบ้านในฝันของคนที่ชอบเรื่องดาราศาสตร์เลยนะฮะเนี่ย โอเค ว่าแต่ตรงมืดๆตรงนี้มัน มีอะไร อ๋อ เป็น ห้องครัวฮะ เออโห แต่ว่า <laughs> จานชามไม่ล้างอย่างนี้ อืม สงสัยเป็นผู้หญิงที่แบบว่า งานรัดตัวนะฮะ โอเค งั้นเราไปเขียนเรียงความเราก่อนดีกว่านะฮะ ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอม ไม่รู้ว่าตัวละครเราเรียนอยู่หรือว่าเป็นครูสอนกันแน่นะฮะ โอเค ไป เขียนฮะ กด Space Bar เพื่อเริ่มการเขียน อ๋อ นี่คือกดได้เรื่อยๆใช่ไหม โอ้โอเคฮะ ก็คือ เรากำลังเขียนนะฮะ เรียงความเกี่ยวกับ เอ่อ modern day survival and privacy ก็คือการอยู่รอดในโลกยุคใหม่นะ ก็คือเหมือนกับว่า โลกใบนี้มันมีความเป็นส่วนตัวนะฮะ ที่กำลังถูกคืบคลานด้วย เอ่อ อะไรบางอย่างที่น่ากลัวนะฮะ ทุกแอป ทุกแอปพลิเคชัน ทุกรูปที่เราโพสต์อาจจะมีการติดตาม ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นรัฐบาลหรือว่าผู้คนที่พยายามจ้องมองเรานะฮะ เราต้องพยายามใช้ เอ่อ เทคโนโลยีให้ระวังตัวเข้าไว้ และก็ระวังตัวเองเสมอประมาณนี้นะฮะ เหมือนว่าตัวละครเรากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับคน เอ่อ ไล่ตามนะฮะ stalker นั่นเอง อืม โอเค เขียนเสร็จเรียบร้อยฮะ ปิดเรียงความ อืม โอเค ตอนแรกผมคิดว่าจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ
Finally,
ดาราศาสตร์นะฮะ แต่ไม่ใช่
time for some stargazing.
เฮ้ย ในที่สุดก็หมดสักทีได้เวลาที่จะส่องดูดาวซะมั่งแล้ว อ่า โอเคฮะ ส่องดูดาว พักผ่อนหย่อนใจ ว้าว
Wow, the stars look amazing tonight.
โหดูสิ ดวงตา มันเหมือนกับดวงตาผู้คนที่จ้องมองมา มาจากสวยงาม ดาวพวกนี้ โอ้ นี่ฮะ
That can't be Jack.
แต่ฉันไม่อยาก จะเชื่อเลยว่าแจ็คอะเอากุญแจไป
He's got a key.
เอากุญแจไป คืออะไร เอากุญแจรถไปหรือยังไงไม่รู้นะฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มันบอกว่าไม่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแจ็คเอาเอากุญแจไปไม่รู้หมายถึงอะไรนะฮะ โอเค
Hello?
ฮัลโหล
Who's there?
นั่นใครอ่ะ อ๋อ ตัวละครเราชื่อโอลิเวียนะฮะ เป็นเสียงคนหายใจ แปลกๆ
Um,
เอิ ม
can I help you?
มีอะไรฉันช่วยไหม มันหายใจรถประตูแล้วมันก็ไม่พูดอะไรฮะ
This is creeping me out.
บ้าเอ้ย มันอะไรวะเนี่ยฉันว่าฉัน
I should grab my phone, just in case I need to call the police.
หยิบโทรศัพท์ดีกว่า แล้วก็โทรหาตำรวจอะเชี่ยใครมาหาว้าวเชี่ย ฮ่าฮ่าฉันได้ตัว เธอแล้ว
Oh, you got there, didn't I?
ทุกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยไหมฮะ
Jack!
แจ็ค
Absolute idiot! I was about to call the cops!
โถ่เอ้ยเธอมันเป็นโง่จริงเลย ฉันจะโทรหาตำรวจอยู่แล้วเมื่อกี้
Resist the opportunity.
โอ้ยฉันอดใจไม่ได้จะแกล้ง เธอนะ
Real fun. But who was
โอ้ยมันสนุกนะหรือไงแต่ว่ามันมีใครบางคนอยู่
breathing outside the door?
ข้างนอกประตูจริงนะเอ๊ะ
Oh, that was just my phone playing an audio?
Sounds like you spent quite some time planning this.
นั่นเป็น โทรศัพท์ของฉันกำลังเล่น เสียงอยู่หรือเปล่าแต่มันเหมือนกับผู้คนที่กำลัง
Yes, and it was so worth it.
หายใจเหมือนดมกลิ่นอยู่ เออใช่อะบางทีเธออาจจะคิดไปเอง
Anyway,
แต่ฉันมีคำแนะนำนะในคืนนี้
I got a suggestion
เธออยากฟังไหมเหรอ คำแนะนำอะไรวะ
Sure, it better make up for all of this.
โอเค แต่หวังว่าทุกอย่างมันดีขึ้นนะสำหรับเรื่องนี้
I was thinking,
โอ้ผมกำลังคิดอยู่ว่าบางทีพวก
what if we snuck out into
เราน่าจะไปคลิปปี้
Creepwood
บูดคาร์นิวัลใน
Wonderland Carnival tonight?
คืนนี้ คุณสนใจไหม
We'd have the whole spot for ourselves.
เป็นสวนสนุก ที่น่าสนใจนะ เป็นไง จะได้ฟื้นความสัมพันธ์ของเราไง
Sounds fun, right?
สนใจไหมจ๊ะ ไปคาร์นิวัลเนี่ยนะ
That does sound fun, but
อืม ก็ดูน่าสนุกดีนะ
also risky.
แต่มันดูเสี่ยงๆอันนี้มันก็ดึกแล้วด้วย
Don't worry.
ไม่ต้อง ห่วงเดี๋ยวผมปกป้องคุณ
I will protect you
เอง
if something happens.
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
I trust you.
โอเค ฉันเชื่อใจเธอนะ
When are we going?
แล้วเราจะ ไป กันเมื่อไหร่ล่ะ
I have to run some errands first.
โอ้ ไปกัน ตอนนี้เลย
I bet we meet up at our usual spot in thirty minutes.
รับรองต้องสนุกแน่ๆ อืม โอเคนั้นแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วเจอกัน
Okay, see you then.
อีกสามสิบนาทีนะ โอเคแล้วเจอกัน โอเคฮะ ก็จะไปเที่ยวคาร์นิวัลกับแฟนของเรานะฮะเจค แล้วใครก็ไม่รู้นะหายใจ ลดลดต้นคอเราจากข้างนอกประตูไม่รู้ว่า แฟนเราแกล้งหรือมีคนมา เอ่อหายใจรดต้นคอจริงๆนะฮะ โอเคเราต้องทำการแต่งตัวใช่ไหม อู้ ตรงนี้ใครโทรเข้ามาแม่
Hey, Mom.
เฮ้ยแม่
Hey, sweetie. How's everything going?
ว้าวว่า ไงลูกรักทุกสิ่งทุกอย่างโอเคไหมจ๊ะ
Great. I just finished my schoolwork and I'm heading out to meet Jack.
เยี่ยมมาก เลยหนูเพิ่งเขียน เรื่องความเสร็จอ่ะและตอนนี้หนูจะไปเดทกับแจ็ค
Oh, you're still with that guy?
โอ้ ลูกยังคบกับไอ้หมอนั่นอยู่เห
You two got something fun planned for tonight?
รอ สองคนในคืนนี้มี เอ่อวางแผนอะไรกันเนี่
Mom,
ย
he's not that bad.
โอ้แม่ไม่ใช่เรื่องแย่หรอก
Anyway, we're going to sneak into Creepwood Wonderland Carnival tonight.
ก็แค่แ อบไป คีบูดเอ่อคาร์นิวัลเท่านั้นเองอ่ะฉัน
I hope you're not disappointed.
คิดว่ามันจะดีนะแม่
That does sound exciting.
โอ้
No, I'm Not disappointed.
แม่ไม่อยากจะพูดอย่างนั้น แต่ว่า
I was your age once too, you know.
แม่ไม่อยากให้ลูกผิดหวังอะ อายุลูกก็เท่านี้แล้วต้องระวังตัวนะ
Be careful out there.
ลูก
Thanks for being so cool, Mom.
เป็นสาวเป็นแซ่
I'll let you know if anything happens.
ขอบคุณ นะที่แม่เป็นห่วงแต่หนูดูแลตัวเอง ได้ขอบคุณนะแม่
Have fun!
โอ้ขอให้สนุกนะลูก โอเคฮะกดแท็บเพื่อดูข้อความได้นะฮะมีแม่แจ็คเมดิสันแล้วก็ฟิลเลอร์ใครวะเนี่ยเอาเป็นแม่ก่อนแล้วกันนะ เอ่อแม่ส่งข้อความนะฮะเขียนว่า เอ่อลูกจะมากินข้าวเย็นไหมเอ่อตอนห้าทุ่มได้ค่ะแม่ฟังดูดีเลยแล้วเจอกันโอเคแค่นี้นะฮะ ต่อมาแจ็คนี่คือแฟนของเรา ว่าไง โอ้วันนี้เราไปพักผ่อนกันไหมเหรอเดี๋ยวผมจะถึงบ้านแล้วนะเปิดประตูรอด้วยล่ะจุ๊บ ต่อไปเมดิสันนะน่าจะเป็นเพื่อนสาวเรา เออวันนี้มีอืม topic เกี่ยวกับอะไรล่ะฮะ เราจะมีเรื่องเล่ากันไหมฮะคืนนี้ อ่ามันก็มีเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะอืมเธอสนใจไหมล่ะโอ้ฉันสนใจนะแต่ตอนนี้ฉันก็ได้คิดแล้วว่าจะเขียนอะไรดีว่าจะเขียนเกี่ยวกับการป้องกันตัวและความเป็นส่วนตัวน่ะอืมแต่ว่าฉันยังไม่ได้เริ่มเขียนเลยปะโถเอ้ยเธอต้องเริ่มเขียนแล้วนะ deadline มันคืนนี้ <laughs> โอเคก็เป็นเพื่อนสาวเราที่ห่วงเรานะฮะและนี่คือฟิลเลอร์ที่ใครวะเนี่ย เอ๊ะฉฉันยังจำได้นะในวันที่เราจับมือกันหลังจากที่เลิกเรียน ใช่ แต่มันก็เหมือนกับผ่านมานานแล้ว ใช่แต่ผมยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่ โอเคผมว่านี่น่าจะเป็นแฟนเก่าแล้วชื่อฟิลเลอร์ โอเคฟิลเลอร์แฟนเก่าเมดิสันเพื่อนรักเจคแฟนปัจจุบันแล้วก็แม่เรานะฮะ ก็
I should get going now,
ไม่มี อะไรฮะ
so I have time to stop by the store too.
ได้เวลาไปแล้วฉันหวังว่า จะหยุดเอ่อแวะร้าน ขายของซะหน่อยโอเคฮะได้เวลาออกจากที่นี่ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคเปิดไฟทิ้งไว้แล้วฮะกลับมาจะได้สว่างไสว แต่ว่าปิดประตูให้หมดก่อนนะ แม้กระทั่งประตูตรงนี้ก็ ปิดด้วยนะฮะเพราะบางที มันอาจจะแอบปีนมาถึงตรงหน้าต่างเลยก็ได้นะต้องปิดทุกอย่าง ให้เรียบร้อยนะฮะโอเค ได้เวลาไปเดทกับแฟนหนุ่มของเราแล้ว ว้าว ไป โอ้แล้วก็มาถึงร้านขาย ของเลยนะฮะ
What should I grab?
อืม
Maybe some candy?
ฉันว่าบางทีน่าจะหยิบลูกอมหรืออะไรซะหน่อย โอเคฮะหยิบขนมลูกอมอะไรสักอย่างฮะ ว่าแต่ candy มันอยู่ตรงไหน อืมแถวนี้ไม่มีเลยฮะ โอ้เนี่ยเหรอ jelly candy นะฮะโอเคหยิบมาอันนึง
Something to drink.
อืมบางทีอาจจะหา เครื่องดื่มด้วยโซดาดีไหม
Soda, maybe?
โอเคนี่คือคนขายเหรอ
Hi there.
ทำไมหน้าดูเหมือนเจ๊กแถวบ้าน
Interested in some juice? We got orange, apple, and lemon.
<laughs> เออว่าไง
Fresh batch came in this
มีอะไรให้ผมแนะนำไหมถ้าผมจะแนะนำแล้ว ก็น้ำดื่มผลไม้แอปเปิล
Hey, not right now.
ล็อตใหม่เพิ่งมานะครับเอ๊ะ
Maybe another time.
Sure.
ยังไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหนูเดินเองค่ะ
Out for the day.
คุณ แน่ใจนะ
I'm good, thanks. Have a nice day.
ค่ะโอเคขอให้เอ่อขายดีๆนะคะอ๋อก็คือเขาอยากจะมาโปรโมทน้ำผลไม้นะฮะแต่ว่านี่ <laughs> ห้าทุ่มแล้วมึงยังจะโปรโมทอีกเหรอยังมีคนมาเดินร้านตอนห้าทุ่มเหรอแต่ก็ พอมีนะเออ ตรงนี้เป็นพ่อหนุ่ม แบบว่าใส่หมวกแก๊ปมีหนวด เออขอโทษนะคุณผู้หญิงช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าผมหยิบ
Sure. I personally like the green one the best.
ของไม่ได้นะ โอ้ได้ค่ะ เออนี่หนูช่วยเองโอเค เออ โอเคฮะเขาบอกว่าช่วยหยิบของอ๋อคือหยิบไม่ถึงแล้วก็เลยช่วยหยิบให้ เอ๊ะทำไมหยิบไม่ถึงตัวก็สูงอ่ะแต่ช่างมันฮะเราหยิบของให้แล้ว <laughs> ก็คือผู้ชายเขาเอื้อมไม่ถึงนะฮะ แต่จริงๆตัวมึงสูงกว่ากูอีกนะมึงน่าจะหยิบได้ อ่ะมาอีกคนหนึ่งฮะคนนี้
Ugh, what do you want?
คุณต้องการอะไรอ่ะฮะ
Self-checkout in peace anymore.
ไปดูอย่างอื่นเลยไปอย่า ไม่ต้องสนใจฉันเออ
Oh, um, I'm sorry.
ขอโทษ ค่ะหนู
I didn't mean to disturb you.
ไม่ได้มารบกวนนะแต่แค่แบบ โอ้โอเค อย่าไปกวนเลยฮะ เฮ้ยคนสมัยนี้ไม่ค่อยดี นิดๆหน่อยๆก็กระทบกระทั่งกัน คนนี้น่าจะเป็นแคชเชียร์นะฮะเพราะฉะนั้น ไปหยิบโซดาก่อนถึงจะคุยกับเขาได้นะผมคิดว่าอ่ะมีผู้หญิงคนนี้คนฮะ คุยแม่งทุกคน เลย
Hey, do you work here?
เอ้ยคุณทำงานที่นี่เหรอ
Oh.
No, I
ไม่ไม่ไม่ฉันแค่ยืนนะนะ
Ah, sorry.
อ่าขอโทษ
I thought you were stocking shelves.
หนูคิดว่าคุณกำลัง restock อยู่ อะ
Sorry to disappoint you.
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะ <laughs> โอเคเรานึกว่าพนักงานนะฮะแต่เป็นคนปกติที่กำลัง ยืนจ้องมองของในร้านอยู่ โอเคโซดาอ่านี่ฮะโซดา เอารสเขียวแล้วกันนะ <laughs> รสอะไรไม่รู้
What would Jack want?
เอ๊ะว่าแต่แจ็คอยู่ไหนเนี่ย
Probably some chips.
อืมบางทีเขาอาจจะหยิบขนม มาเผื่อเขาหน่อยก็ดีนะโอเคหยิบขนมไปเผื่อ เอาอะไรดี เอาเป็นนี่แล้วกันชีสนะฮะ
He's not into soda.
เอ้ ย
Water should be fine.
อืมแต่มันไม่ใช่โซดาที่เขาชอบ บางทีหยิบน้ำน่าจะดีกว่า โอ้แจ็คไม่ชอบกินโซดาเหรอเอาเป็นน้ำเปล่าแล้วกันนะฮะ น้ำธรรมดา นี่ฮะอืมเพียวไลฟ์
That should be it.
โอเค เรียบร้อย
Let's go pay.
ได้เวลาไปจ่ายเงินน่ะ <laughs> เพียวไลฟ์น้ำดื่มจากภูเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> โอเค เหมือนกับว่าแฟนเราไม่ชอบดื่มโซดานะฮะอืม
Hi, Olivia. That was my name.
โอ้ยฟิกเลอร์นี่มัน
But
คนที่คุยกับเราในแชทนี่นะเอ้ยโอลิเวอร์ทั้งหมดก็เก้าดอล
is
นะ
Hey, Felix.
ทุกว่าแต่ทุกอย่างโอเค ไหม
Everything's fine. Just the usual.
เฮ้ยฟิกเลอร์ทุกอย่างดูดีมากเลย เหมือนปกติอะ
Well, that's good to hear.
แหมดีใจที่ได้ยินนะ
I miss the old days, you know,
ว่าแต่ฉันคิดถึงเธอเหมือนกับวันเก่าๆอะ
back when we used to hang out all the time.
เธอรู้อะไรไหม บางทีเราน่าจะหาเวลาออกไปกินดื่มด้วยกัน
Yeah,
บ้าง
things were different back then.
ใช่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน เปลี่ยน ไปแล้วจากนั้น
They don't have to be. I mean, we still live in the same town.
เอ อ ไม่เป็นไรหรอกนะบางที
Spare a little time for your childhood friend?
เรา อาศัยอยู่ในเมืองเดียวกันบางทีเราน่าจะเ
Maybe.
ป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
It's just been hard to find time lately.
ได้ ก็บางทีนะแต่ ว่าฉันอาจจะหาเวลา
Jack and I have had a lot going on.
มาที่หลังนะตอนนี้ฉันกับแจ็คมีเรื่องที่ต้องต้องทำด้วยกันเยอะเลย
Right, Jack. He's a lucky guy, though I'm
โอเค แจ็คเขาเป็นชายที่โชคดีนะ
not sure he even realizes it.
ฉันไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าฉันอยากเป็นแบบเขา
Um, you doing anything tonight?
ว่าแต่ทุก
Yeah, I'm going on an adventure with Jack.
อย่างโอเคไหม ใช่ก็โอเค ดีเหมือนกับว่าเป็นการ
I'll tell you all about it another time, okay?
ผจญภัยครั้งใหม่นะ
I should hurry or I'll be late.
อืม ฉันก็ เป็นห่วงเขาตลอดทั้งวันเลยว่าแต่นายโอเคไหม ก็โอเค
Be safe out there, Olivia.
โอเคยังไงก็ตามขอให้เป็นคืนที่ดีนะโอลิเวีย โอเคเป็น ผมคิดว่าน่าเป็นแฟนเก่าแล้วแหละนะก็อยากจะมาแบบรื้อฟื้นความทรงจำอยากชวนเราไป เอ่อกินข้าวอะไรอย่างงี้นะแต่เราก็แบบเบรกไว้ก่อนนะเพราะว่าเป็นแฟนเก่ามันก็เรามีแฟนอยู่แล้วก็ดูไม่ดีนะฮะก็เลย อืมช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่กับแจ็คด้วยนะฮะพูดง่ายปฏิเสธทางอ้อมนั่นแหละ โอเค ไปฮะ ไปเดทกันต่อ โอ้โหแล้ว เส้นทางมึงแบบ โอ้โห พร้อมที่จะมีผีมา <laughs> ทะลุมาแดกหัวได้ตลอดเวลา และมีร่องน้ำด้วยนะฮะตรงนี้ เออ เหมือนถนนประเทศไทยตรงทุ่งนาที่มีแบบช่องสำหรับใส่น้ำอุ๊ย อะไร มีเสียงคนเดินอยู่ข้างในฮะ
I hope Jack arrives soon.
ฉัน ฉันหวังว่าแจ็คจะมาถึงแล้วนะ
It's kind of creepy being out here all alone.
ที่นี่มัน ดูน่ากลัวชะมัดเลยถ้าอยู่คนเดียวอะ เย้ย แจ็คมึงรีบมานะ <laughs> โอ้ โห สภาพ พร้อมที่จะมีผีพุ่งมาได้ตลอดเวลานะฮะตรงนี้ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีโปสเตอร์ด้วยผมอยากไปอ่านอะแต่มันอ่านไม่ได้อะ น่าจะเป็นป้ายน้องหมาหายตัวไปนะฮะ โอเค ตรงนี้มีแผนที่แมปที่มันดูเก่าๆ เราต้องนั่งตรงนี้เหรอเนี่ย โอเค หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรมานะ เป็นสถานที่รอรถที่ไม่น่ารอสุดๆเลยนะ เอาจริง ไม่ควรจะมานั่งอะ แม่ง เอาจริงมึงนั่งอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ให้แฟนมารับน่าจะโอเคกว่าปะ ไหนๆมึงก็แบบอยู่ด้วยกันแล้วอะเฮียไม่ควรออกมาอย่างนี้นะฮะ โอเค รอไปฮะ แล้วไง มีรถขับมาเป็นรถกระบะ โอ้โหประตูทึบด้วย โคตรไม่ปลอดภัยอ่ะ บอกเลย แม่ง โอ้ขับผ่านไปเหมือนแบบดูเหยื่อนะฮะ ว่าอยู่คนเดียวไหม เอาไงต่อไปเนี่ย ฮัลโหล เอ๊ะ มีคนวิ่งมา ว้าว ใครครับเนี่ย เอ๊ะ
There's no more buses coming tonight.
เหมือนกับว่ารถบัสจะไม่มานะคืนนี้ เธอคิดว่างั้นไหม
I'm just waiting for my boyfriend.
เออฉันแค่รอแฟนหนุ่มอ่ะ ฉันไม่ได้รอรถบัสนะนะ
Really?
เออ อย่างนั้นเห รอ
Far away is he?
แล้วเขาอยู่ไกลจากเธอมากไหม
He's...
ไม่ขยับเข้ามา ใกล้ด้วยฮะ
he's gonna be here any second.
เธอเธอเขากำลังจะมาเร็วๆนี้แหละ
Really?
จริงเห รอ
You don't sound too sure.
แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงเลยนะ เธอได้ยินเสียงหรือ เปล่า
What do you want?
เธอต้องการอะไรอะฮะ
Can you please stop getting closer?
หยุดเข้ามาใกล้ฉันได้แล้ว เชี่ย
Closer.
เข้าใกล้อย่างนั้นเหรอ
Exactly where I want.
คุณเธอหมายความว่าอย่างไงอะเฮียเอ้ย
Why are you shaking?
ทำไมตัวสั่นละสาวน้อย
Touched you.
ฉันไม่ได้จับตัวเธอเลยนะ ในตอนนี้เฮียโอ้แจ็คมึงรีบมาด่วนด่วนด่วนอุ้ย มันวิ่งหนีไปแล้ว
What's going on here?
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Thank God.
ขอบคุณ พระเจ้า
You got here just in time.
เธอมาทันเวลาเลยอ่ะ เชี่ย กูเกือบแล้ว บ้าเอ้ย แม่งโคตรน่ากลัวกูบอกแล้วมึง ไม่ควรมานั่งรออย่างนี้ เชี่ย
What happened?
เกิดอะไร ขึ้นอ่ะเธอโอเคไหม
You okay?
You came just in time.
เธอมาทันเวลาเลยอ่ะ
I I don't know who that was.
ถ้า
He really freaked me out.
ถ้าเธอไม่ มาฉันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไอ้บอกนั้นมันน่ากลัวมาก
Random guy.
ใครบางคนอย่างนั้นเห รอ
That's creepy.
บ้าเอ้ย
Did he follow you?
มันตามเธอมาหรือเปล่าอ่ะ
No, he just got up out of nowhere.
ไม่เขาแค่มารอในที่ เดียวกันและฉันก็อยู่คน
I was alone for a bit.
เดียว เขาก็เลยพยายามที่จะ
Yeah, that's
บ้า เอ้ย
not something you expect out here.
ฉันไม่อยากจะคิดเลยมันเกิดอะไร ขึ้นอะ
You're safe now.
แต่ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วโอเคไหม
If he shows up again,
ถ้ามันมาอีกเดี๋ยว ฉันจัดการมันเองนี่
I'll handle it.
You have no idea how relieved I was when I saw your car.
แฟนหนุ่มเราฮะ ฉันไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ฉันคิด ว่า
Guess I showed up right on time, huh?
ไอ้หมอนั่นมันคงวิ่งไปเพราะเห็นรถเธอ
But
ใช
you still want to go through with this?
่ ถ้าฉันมาไม่ทันเวลาไม่แน่เกิดอะไร
Yes,
ขึ้นก็ได้แต่ว่าเราไปกันเถอะ
let's do it.
All right.
โอเค
And here we are.
โอเคได้เวลาไปคานิวัลแล้ว
Lakewood
ไป
Wonderland Carnival.
โหแล้วมาถึงแล้วเหรอ มาถึงโคตรไว โอ้โหแม่งมาถึงไวจัดเหมือนเสกเสกได้ โอ้
Want to check out the haunted house first?
โอเคเดี๋ยวฉัน ไปดูบ้านผีสิงก่อนนะ
I think it's near the entrance.
ฉันคิดว่าน่าอยู่ใกล้ๆทาง
Sure.
เข้าอ่ะโอเค
But you're going first.
แต่ว่าเธอไปก่อนนะโอเคไหม
No problem.
<laughs> ไม่เป็นไรตามฉันมาให้ทันละกันโอเคอย่างน้อยแฟนเราก็นำนะฮะดีแล้วที่ไม่ให้กูนำไม่งั้นมึงจะแบบไม่ควรเป็นแฟนกูอะ <laughs> ถ้ามึงให้ผู้หญิงนำมานะโอเคฮะทางเข้าเฮ้ยแต่มึงเดินเร็วไปไหมเนี่ยเดินช้าๆหน่อย เอ้ยเดี๋ยวก่อน
Do you see that light flickering in the food truck?
เธอเห็นไหมมันมีไฟนำทางอยู่อะ
Yeah,
ใช่บางที
maybe the staff forgot to turn it off?
อาจจะมีคนปิดไว้ก็ได้อ๋อก็คือมีไฟนำทางแต่ว่ามันไม่ได้เปิดนะฮะมันอาจจะมีคนปิดไว้และแคชเชียร์ไปไหนเนี่ยคือแถวนี้มันถูกทิ้งร้างหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถูกปิดไฟหมดเลยอะเอ๊ะคนขายของก็ว้าวเชี่ยนกบินผ่าน
The hell was that?
บ้าเอ้ยนั่นมันอะไรอะ
<laughs> That's just a crow.
<laughs> มันแค่อีกา น่ะไปกันต่อเถอะเชี่ยแม่งพุ่งขึ้นไปตกใจหมดโอ้ชิบหายที่นี่มันถูกทิ้งร้างปะเนี่ยแม่งเล่นอะไรแผลงๆอีกแกถูกตอนแรกก็นึกว่าเป็นคาร์นิวัลที่แบบว่าแบบเปิดให้คนมาเที่ยวแต่ไม่ใช่ว่ะมันแบบเหมือนถูกทิ้งร้างหรือไม่ก็ถูกปิดบริการชั่วคราวนะฮะแต่ว่าเราก็เข้ามามีหนังทรงหนังสือพิมพ์ด้วยอ่านได้ปะไม่ได้นะฮะอุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยกุบกุบกรับกรับโอ้โหแม่งที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ย
Let's keep moving.
Keep out you there ห้ามเข้าเดี๋ยวรอฉันด้วยโอ้โหแล้วมึงเข้าไปไม่รอกูเลยอีห่าอะไรวะเนี่ยเป็นแฟนแบบไหนครับโอ้โหแล้วเข้ามาแล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นบ้านผีสิงนะฮะตรงนี้มีโน้ตให้อ่านด้วยนี่คือบ้านผีสิงและนี่คือเรื่องราวของบ้านหลังนี้ครอบครัวไรท์เป็นครอบครัวที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสันโดษในฟาร์มของเขาแต่ทุกอย่างทุกอย่างนั้นได้เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อลูกคนเล็กเริ่มบ่นถึงชายคนหนึ่งที่จับจ้องมองเขาจากทางประตูตอนแรกไม่มีใครสนใจเลยเขาคิดว่าเขาเป็นแค่ฝันร้ายแต่ไม่นานมานั้นก็มีคนอีกคนนึงเอ่ยถึงคนแบบเดียวกันเหมือนในฝันของเด็กน้อยคนนั้นพ่อแม่ก็เลยเห็นเขาด้วยเช่นกัน เป็นชายที่ร่างสูงใหญ่ใส่หน้ากากยิ้มกว้างยืนตรงอยู่เงียบๆหน้าประตูบ้านของพวกเขาเมื่อพ่อวิ่งเข้าไปหาเขาก็หายตัวไป มันเป็นความหวาดกลัวที่ทำให้ครอบครัวนั้นหวาดระแวงจนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเจ้าหน้าที่สืบสวนบอกว่าบ้านหลังนั้นพังยับเยินหน้าต่างถูกปิดตายด้วยแผ่นโลหะ บัดนี้เวลาได้ผ่านมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนับตั้งแต่วันที่ครอบครัวของโรคหายตัวไป และพวกเขาก็ไม่เคยถูกพบอีกเลยบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่โดยใช้ภาพถ่ายจากคดีร้ายเมื่อค้นพบวัสดุบางอย่างมาจากสถานที่จริงมานำเสนอในสถานที่แห่งนี้ด้วยโอ้ก็คือเป็น ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในชนบทโดดเดี่ยวนะฮะทำฟาร์ม และทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเพราะลูกคนเล็กเนี่ยเห็นชายประหลาดใส่หน้ากากตัวดำยืนจ้องมองเขาจากทางหน้าประตู หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มเห็นแบบเดียวกันแบบเหมือนโดนติดเชื้อนะฮะทุกคนค่อยๆเริ่มเห็นจนทุกคนในบ้านเห็น และอยู่ๆวันหนึ่งทุกคนก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยฮะโอ้โห
That's
บ้าเอ้ยมันน่ากลัวชะมัด
disturbing.
โอเค ไปฮะเข้าไปข้างในนี้ What เว้ย ประตูมันปิดแล้วฮะ ชิบหายเอ้ย ต้องไปตรงไหนวะเนี่ย เชี่ยแจ็คมันอยู่ไหน เฮ้ย อะไรเสียงอะไรอะ ว้าว
Where are you?
แจ็คแกอยู่ไหนวะ โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นไอ้คนใส่หน้ากากแบบในเรื่องเล่าฮะโอ้โหแล้วจบแล้ว demo โคตรน่ากลัวฮะโอ้โหแต่ว่าฟอนต์มันเร็วไปหน่อยผมอ่านไม่ไม่ค่อยทันนะครับบางทีต้องขออภัยด้วย โอเค นี่คือทั้งหมดของเกม Stalker สาม Demo ฮะวิ ภาคสามมันทำดีมากเลยนะแต่ว่าภาคหนึ่งภาคสองผมยังไม่เคยเล่นเลย <laughs> เออเดี๋ยวจะลองแง้มๆไปหาดูแล้วกันนะว่าภาคหนึ่งภาคสองมันโอเคไหมนะฮะเออแต่สำหรับ Broccoli Gamer ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ